สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับเบิ่งคลิปนี้นะครับ นี่ครับผมมาอัปเดตจอมปลวกครับ ปรากฏว่าบ่เต็มนะครับ เทียก้อนที่ผมเห็นนะครับ คือมันอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับ มันเต็มครับ เต็มขึ้นมาอย่างซี่เลยนะครับ แต่ว่าเทื่อนี้มันหลายครับ มันก็เลยบ่เต็มมีหอดห้อยห้อยห้อยงัวครับงัวมาเหยียบ เสานี่ครับเบิ่ง นะครับเอาดินมาจากไสบ่ฮู้นะครับว่าครับ สังเกตว่า ยามมื้อคืนนะครับปลวกสิทำงานนะครับ นะครับแต่ยามมื้อเว็นนี่บ่เห็นนะครับนะครับผมสิเปิดให้เบิ่ง บ่เห็นนะครับ ดูครับบ่เห็นปลวกจักโตเลยเด้อครับ แล้วนี่นี่เด้ครับกำลังเฮ็ดงานอยู่ นะครับ นะครับก็ไม่ ฮะ ดินเหนียวด้วยนะครับ อันนี้คือดินเหนียว แล้วก็ขึ้นมาไม่เลยนะครับ นะครับ ดินเหนียว ครับ โอเคครับ มีแค่นี้แหละครับ